สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเป็นน้อยไอ้มักส่วนอันน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าคำมาจนกันไหลไกลยอ ไอ้สิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งดนอากาศตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไปออกไปนั่งบักระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะ เดอดิ้งอันดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียงดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทั้งมันทั้งมันทั้ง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 ตอนหูเดอดิ้งอาดา น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดอดิ้งอะดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียงดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทั้งมันทั้งมันทั้ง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 ตอนหูเดินดิ้งอาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำไยทองคำสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาวภูเก็ตนะคะ
ครับผม
ภูเก็ตเสียงหน่อยเร็ว โอ้มีแต่สาวๆสวยๆหน้าตาดีกันทั้งนั้นเลย โอ้อย่างนี้นักดนตรีเรามีความสุขแย่เลยวันนี้ทำงาน
สุดยอดเลยฮะ
โอ้โหสาวภูเก็ต
อ้าว เดี๋ยวนะแล้วตอนแรกคนบอกว่าที่นี่เป็นบาร์โฮสไม่ใช่เหรอ
อะ ฮะเหรอ
ใครโกหกกูเนี่ย
ใครบอก
ไม่รู้
เหรอที่นี่เป็นบาร์โฮสเหรอ
มึงไปฟังมาจากไหนเนี่ย
บาป
เนมหลอนหรือเปล่าเนมหลอนอะไรหรือเปล่า
สงสัยเป็นเพราะกรีดตาด้วย
มีเปา <laughs> วันนี้เราแต่งเป็นแบบว่าชาวร็อกคุณเนมวันนี้คุณกิตอายไลเนอร์มาด้วยเหรอ
ครับผม
ไหนดูซิคุณมายืนตรงนี้ซิโอ้โห <laughs> วันนี้ อันนี้โอ้ นี่กรีดอายไลเนอร์หรือนอนน้อย
แยกไม่ออกเลย
มาในธีมชาวร็อกวันนี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะเน้นเพลงเร็วเพราะฉะนั้นอยากได้แดนเซอร์หน้าเวทีแดนเซอร์พร้อมไหมคะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
เดี๋ยว
ฮะ
ก่อนจะพร้อมอ่ะส้มตำกินให้หมดก่อนนะ
เฮ้ย
คือตอนนี้เราต้องพักเบรกกินส้มตำแล้วเราต้องกินเหล้าแล้ว
พักก่อน ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น
มึงมองส้มตำเหรอ
ฮะ
ถามจริงๆมึงมองส้มตำเหรอ
เรานั่งโต๊ะหน้าพอดีแล้วสวยทุกคนด้วยนะอย่างนี้คุณเนมเดินบ่อยเลยปกติเนี่ยไม่ค่อยเดินทั้งหมดเวทีนะ
เออ ถูก
ปกติเวลาขึ้นมาร้องเนี่ยเขาจะขึ้นมาเฉพาะท่อนที่เป็นเพลงของเขาแต่วันนี้คาดว่าน่าจะไม่ลงเวทีกันเลยทีเดียวแหละ
ผมอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
โอเคโอเคน่าจะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเพลงนี้ช่วยกันร้องใครร้องได้นะคะผู้สาวขาเลาะ
ครับผม
เฮ้เฮ้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีขอสับเสียเอาคนใดยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งไออยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบอกคอแข็งบ่อาจสิไปใหญ่แต่ว่าน้องขอสแตนบายช่วยหน่อยสมบอกอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเอาเลิกกันแน่ทองผู้สาวขาลอง อยากเป็นผู้สาวผู้สาวผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ไอ้นั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแค่ใดแต่ติดใจไอ้น้องไปบ่เป็น จะไปจังใดดอกไม้ก็เรียนยากโอ้แต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นละเป็นเพียงนา สองมึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเป่าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ สองมึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเป่าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีสมัยบอย บางคักบางแน่ติละคิดจังใดก็ให้บอกมาบางคิงบางคุณบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่มาบอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าใครแดนแม่นผู้ใดมาแน่อำเบิกแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิกถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปเอามัวแต่คิดลังเลแม่นผู้ใดมาแน่อำเบิกแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิกสิหักบันไดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอ แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอ แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอ แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอลาลา แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอลาลา ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวด จากคนใจดำอยากให้อายมาโดดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่กวักออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่กวักออกมานวดให้แน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทางเจ็บทั้งไต ต้องเฮ็ดแนวใด
เอาเชิญเชิญเชิญ
เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหนแล วใจอายยามได้ เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้คน โบผูกผมละเหมือนป้องผูกใจอยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคนอยากตายให้พ้นด้วยโบผูกผมเพียงคนละเกิน ตายเสียรู้แล้วรู้รอตายเสียรู้แล้วรู้รอเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลยเฮ้ยไปเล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 ยต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เถิดกลับมาหาไม่อาแค่รอไปเลยเอ้าไปเลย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 เฮ้ยไปเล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 ยรีบไปไกลผู้ชายชีต่อ
ชื่อก็หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโก้งสิ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ ควรสะโพกอกโช ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย ชื่อเขาหน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโก้งจริง ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ ควรสะโพกอกโช ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ สาวภูเก็ตส่งเสียงดังๆหน่อย โอเค โยกได้ตามอัธยาศัย เอวมาเอวมา ชื่อเกอหน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโกงจริง ยิ้มมีเสน่ห์แข็งเกินมองข้ามทำใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รู้ทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาปรี สาว บางโพ คือความสะโพกอกโซเอ ไม่นานเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพนะโกงจริง สาวบางโพนะโกงจริง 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 ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยได้ไหมฮะ ออกสเต็ปมาหน่อยออกสเต็ปมาหน่อย